และนี่คือ หก ด้านมืดของBillGatesนะครับที่อาจทำให้คุณมองเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับBillGatesนะครับมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเจ้าของ Microsoft นะครับมีภาพลักษณ์ดีๆออกมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างมูลนิธิการช่วยเหลือสังคมต่างๆมากมายซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแต่ในคลิปต่อไปนี้นะครับโค้ชบีจะขอพูดถึง หก ด้านมืดในมุมมองที่แตกต่างกันบ้างครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการมองคนให้รอบด้านมากขึ้นครับอย่าลืมนะครับเซฟโพสต์นี้เก็บไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้ถ้าคุณยังไม่มีเวลาดูนะครับคุณจะได้กลับมาดูย้อนหลังได้เจอยังไงล่ะครับด้านมืดมุมแรกของBillGatesนะครับเขาคือผู้ขาดตลาดซอฟต์แวร์แบบไร้คู่แข่งเลยทีเดียวนะครับคุณรู้ไหมครับว่าBillGatesนะครับเคยถูกกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกานะครับฟ้องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ว่าใช้อำนาจของ Microsoft นะครับผูกขาดตลาดระบบปฏิบัติการ Windows และเบราว์เซอร์ Internet Explorer นะครับโดยตั้งเงื่อนไขให้ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์นะครับต้องตั้ง Internet Explorer นะครับมาพร้อมกับเครื่องใครไม่ทำตามโดนตัดสิทธิ์การใช้ Windows ทันทีนะครับผลก็คือคู่แข่งอย่างบริษัท Netscape นะครับเจ๊งไปภายในเวลาไม่กี่ปีนะครับแล้ว Microsoft ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงครับด้านมืดอย่างที่สองครับเขาบีบคู่แข่งให้หายไปจากตลาดแบบไม่ต้องยิงเลยสักนัดครับสไตล์ของBillGatesนะครับไม่ใช่การเล่นสกปรกตรงๆนะครับแต่คือการใช้พลังของ Microsoft สร้างซอฟต์แวร์ฟรีครับผมที่ทำเหมือนของคู่แข่งแบบแทบทุกอย่างเลยนะครับตัวอย่างเช่น Word Express นะครับหรือ Spreadsheet นะครับแจกฟรีเลยครับผมจนบริษัทเล็กๆไม่มีทางขายแข่งกับเขาได้นะครับคู่แข่งก็ต้องปิดตัวเองลงไปนะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า embarrass นะครับหรือ extinguish นะครับคือการโอบกอดแนวคิดพัฒนาตัวเองทำลายต้นฉบับให้ตายลงครับและด้านมืดประการที่สามครับเขาโกหกเพื่อนร่วมก่อตั้งเพื่อควบคุมอำนาจการบริหาร Microsoft ครับพอล อัลเลนนะครับผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft นะครับเคยเขียนในหนังสือว่าตอนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งครับเขาได้ยินคำพูดจากBillGatesลับหลังว่าอยากลดสัดส่วนหุ้นของพอลลงนะครับทั้งทั้งที่ตอนนั้นนะครับพอลยังคงเป็นผู้ถือหุ้นร่วมบุกเบิกบริษัทจากศูนย์มากับเขานะครับและBillGatesเคยโกหกเขาว่าไม่มีดีลใหญ่ทั้งทั้งที่กำลังดีลกับ ไอ บี เอ็ม อยู่เพื่อครองตลาด พี ซี ทั้งอเมริกาและภายหลังจากนั้นนะครับพอล อัลลันก็ลาออกจาก Microsoft นะครับและทั้งคู่ก็ไม่กลับมาสนิทสนมกันอีกเลยด้านมืดประการที่สี่ครับเขาใจเย็นแต่เขาเลือดเย็นกว่าครับผมทีมไหนไม่ทำงานตัดทิ้งทันทีครับแม้จะมีบุคลิกที่ดูเนิร์ดๆไม่พูดเยอะนะครับแต่คนใน Microsoft ยุคแรกๆบอกตรงกันเลยนะครับว่าBillGatesตัดสินใจได้โหดมากๆเลยทีเดียวเขาเคยปลดพนักงานกลางที่ประชุมเพราะโค้ดไม่ดีพอครับผมหรือสั่งปิดโปรเจกต์ที่ทำมานานหลายปีถ้ามองว่าทำแล้วไม่ได้กำไรนะครับพนักงานคนหนึ่งเคยบอกว่าถ้าเข้าไปประชุมกับเขาโดยไม่เตรียมตัวให้ดีพอนะครับเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโง่ที่สุดในห้องนี้แล้วครับและด้านมืดข้อที่ห้านะครับคือข้อครหาที่อยู่เบื้องหลังแผนวัคซีนโลกครับผมในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับBillGatesลงเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับผ่านมูลนิธิของตัวเขาเองนะครับเพื่อสนับสนุนวัคซีนครับเขาให้สัมภาษณ์หลายรายการแสดงให้เห็นถึงเรื่องวัคซีนจนหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าทำไม คนที่ไม่ใช่หมอถึงมีอิทธิพลได้ในระดับนี้นะครับแม้ไม่มีหลักฐานว่าเขาทำผิดนะครับแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการที่คนรวยเพียงไม่กี่คนสามารถกำหนดทิศทางสาธารณสุขของโลกได้เนี่ยโดยไม่มีการตรวจสอบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้ในระยะยาวเลยทีเดียว ด้านมืดข้อที่หกครับคือชีวิตส่วนตัวเขาครับเคยกระทบภาพลักษณ์ของเขาครับBillGatesเคยหย่าร้างกับภรรยาของเขานะครับหลังใช้ชีวิตคู่กันมาเกือบ สามสิบ ปีเลยนะครับผมโดยมีข่าวลือว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์กับพนักงานหญิงและยังเคยพบกับนักธุรกิจที่เคยมีประวัติคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กด้วยครับผมแม้เขาจะปฏิเสธเรื่องไม่เหมาะสมนี้นะครับแต่การพบกันในหลายๆ ครั้งนะครับทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงวิจารณญาณในการคบคนของตัวเขาเองด้วยครับผมแม้กระทั่งอดีตภรรยาของเขานะครับก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่สบายใจที่สามีมีความสัมพันธ์กับนักธุรกิจคนนั้นครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือ หก ด้านมืดของBillGatesนะครับที่หลายคนอาจไม่เคยรู้นะครับอย่าลืมนะครับเซฟโพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับเวลาคุณกลับมาหาคลิปภายหลังคุณจะได้หาเจอยังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์